เฮ้ยคนที่อยู่ข้างบนครับสวัสดีครับ สวัสดี
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยผู้หญิงเหรอครับผมไม่ฆ่าได้ไหมอ่ะ
เอ้ย
ผมไม่ฆ่านะผมให้ผมให้โอกาสคุณคุณจะยิงไหมสองคนเนี้ยมันไม่มีสัจจะในหมู่โจรเชื่อผมคุณได้สองคิวเนี่ย
หากเพื่อนๆกำลังมองหาเพจเติมเงิน PUBG Mobile UC ราคาถูกนะครับ ผมขอแนะนำ Reload Game นะครับ เติมเร็วเติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนครับผม อันนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจให้เลือกอย่างมากมาย ซึ่งจะราคาถูกกว่าที่เราเติมปกติอีกแล้วนะครับ วิธีเติมก็ง่ายๆ ก็เพียงแค่ Copy ไอ ดี หรือชื่อของเราส่งไปที่เพจ Facebook Reload Game นะครับ หรือจะเป็น ไลน์ ไอ ดี แอส ไอ Reload Game ก็ได้เช่นกันนะครับผม ขอฝากบริการเติมเงิน Reload Game เอาไว้ด้วยนะครับผม ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า Reload เติมไม่อั้นอย่างแน่นอนครับ
ปืนปืนปืนจ๋า
อยากมีแรงกระตุ้นไหมคะ
กระตุ้นเลยอะ
เนี่ยถ้ากินไก่เดี๋ยวเราส่งให้ห้าร้อยดาวเลย
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
อืม
มีแรงกระตุ้นเลยใช่ไหมเอาก็
เดี๋ยวถ้าเราได้เพิ่มอีกใช่ใช่ใช่ถ้าเราได้เพิ่มอีกห้าคิวเดี๋ยวเราให้พันดาวเลย
เอ้ยเดี๋ยวเรียกบอทเลยบอทอยู่ไหนวะเฮ้ย บอท <laughs> เอางี้เลยอะ
เอาแบบนี้เลย
ไม่ผม <laughs> บอทจ๋า ต้องใช้คาถาเรียกบอทแล้ว <laughs> เอ๊ะ เฮ้ย
อะไรคะ
ได้ยินเหมือนคนไม่รู้ใช่เปล่าใกล้ใกล้ใกล้ๆส้มอ่ะ ไอ้บ้านบ้านข้างๆอ่ะ
ที่ไหน
ไม่รู้ใช่เปล่าไม่รู้ไม่รู้หลอนมาหรือเปล่า เสียงเสียง
อ๋อไม่หลอนค่ะไม่หลอน
ได้ยินเหรอ
ได้ยินได้ยินค่ะ
ได้ยินตุบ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  นี่ไงผมหาให้แล้วเอาเลยเอาเลย
ได้นะ
<laughs> คนให้ หาคนให้
ถ้าเป็นถ้าเป็นคนเราก็ คิดถึงเราด้วย
เฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบน ไอ้มองนั่นเหรอจ๊ะ มองนั่นเหรอจ๊ะเฮ้ยเฮ้ยคุณส้มขึ้นไปข้างมันขึ้นไปข้างมันมันอยู่ดาดฟ้า
คนบ้าล่ะสองเท้าอ่ะคุณ
สองเท้าเหรอสองเท้าไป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 รอด้วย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 รอก่อนเบอร์หนึ่งมาเร็วเบอร์หนึ่งเบอร์สาม
โอ้
ทางขึ้นอยู่ไหนวะหาไม่เจอ มันอยู่ดาดฟ้านะ
อยากได้เหรอ
ดาดฟ้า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 ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
อืม
เฮ้ยมันขึ้นไปไงวะดาดฟ้าเนี่ยไอ้บ้านเนี้ย
มันต้องปีนหน้าต่างอ่ะมัน
หน้าต่างไหนวะ
มันต้องขึ้นบันไดข้างอะ เนตขึ้นไปได้ไหม
ไม่จะตายไหมเนี่ย
คุย
เฮ้ยคนที่อยู่ข้างบนครับสวัสดีครับ
ระวัง
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยผู้หญิงเหรอครับผมไม่ฆ่าได้ไหมอ่ะ
เอ้ย
ผมไม่ฆ่านะ
สวัสดีค่ะ
ได้เหรอได้เหรอ
ได้ จะยิง
มาไม่
จะยิงเราได้ปะล่ะ
เดี๋ยว
จะยิงเราได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บ
เรา
เก็บปืน
ถ้าเธอไม่ยิงเราก็ไม่ยิง
โอเคผมเก็บปืนนะผมเก็บปืนนะหวัดดี หวัดดีหวัดดีเอ้ยอย่ายิงนะอย่ายิงนะอย่ายิง
ใจเย็นกันเน่ใจเย็น
ใคร หวัดดีหวัดดี
ใจเย็น
เอ้ยใครถือปืนอ่ะใครถือปืนอ่ะใครถือปืนอย่าถือปืนดิกลัวอย่าถือปืน <laughs> เจอเพื่อนอีกแล้วเจอเพื่อนรอบสองเลยอ่ะ
สวัสดี สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อันนี้ค่ะ
ชื่ออะไรกันครับผมสาวๆ
อันอันนี้ผู้ชายค่ะ
อันนี้จริงปะเนี่ย
นี่ผู้ชาย
<laughs> เสียงไม่เหมือนผู้ชายเลยนะ คุณส้ม ผมให้ผมให้โอกาสคุณคุณจะยิงไหมสองคนเนี้ย <laughs> ผมให้คุณสองคนเลยนะเอาดิคุณได้สองคิวเลยอะจังหวะเนี้ย
ทำร้ายเขาดีเหรอ
มันไม่มีสัจจะในหมู่โจรเชื่อผมคุณได้สองคิวเนี่ยผมบริษัท อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ย คุณส้มคุณส้มคุณส้ม โอ้ย
ร้องเลย
เขาร้องเลย ไอ้คุณส้มอีกตัวนึงคุณส้มอันนั้นบอทจริงอันนั้นบอทจริงบอทจริงผมเห็นเสื้อแดง เฮ้ย ผมรู้สึกผิดเลยว่ะผมรู้สึกผิดเลย
มีสโคปอะอ๋อ
เฮ้ยคุณส้มบอทข้างล่างมีตัว บอทนั่นแล้วคุณคุณคุณจะห้าตัวแล้วนะเออนั่นแหละสวยสามตัวแล้ว เฮ้ยเบอร์สาม เบอร์สามให้ให้ให้เบอร์สี่ยิงให้เบอร์สี่ยิงให้เบอร์สี่ยิงนี่นู่นมาอยู่งั้นคุณส้มคุณส้มอยู่งั้น
ไม่ยิงได้ไหมเนี่ย
ยิงยิงยิง โอ้ย เฮ้ยทำไมรู้สึกบาปจังวะ
รู้สึกผิดเลยอ่ะ
ทำได้ลงคอไร้กาจ เล่นแม่ง ผมผมเคยเจอแบบนี้แหละแต่แต่แต่เป็นผู้หญิงว่ะโหยรู้สึกเหี้ยอะไรวะขอโทษนะ เฮ้ยคุณ คุณส้มคุณส้มไม่รู้
ไม่เป็นไรไงเราเป็นคนยิง
คุณส้มไม่ต้องรู้สึกผิดผมเป็นคนสั่งเองแหละผมเป็นคนสั่งการเอง ถ้าผมไม่พูดถ้าผมไม่พูดคุณก็ไม่ยิงหรอก เอาเป็นว่าเราลืมลืมมันไปแล้วกันนะเมื่อกี้ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น
เขายิง
โอ้ย
เขาเขายิงได้สองครั้งที่เขาพาเลย
เขาบอกเขาพูดเขาเหมือนเขาร้องเนี่ยเมื่อกี้โอ้โหผมรู้สึกผิดเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ ผมขอโทษด้วยนะครับอโหสิกรรมให้ผมด้วยนะอโหสิกรรม
อ๋อที่เก่า
บาปไหมอะแบบนี้ถือว่าบาปไหมอะ ถ้าบาปผมจะไม่เล่นแล้วนะแบบเนี้ย บาปแน่นอนดูทรงแล้วกูตกนรกแน่นอน
รอรอ
ดาวเป็นเหตุแหละ
รอรอ เอาดี
ดาวเป็นเหตุแหละดูออก
ได้ไปเลย
<laughs>
ไม่ค่อยโลภเลยไม่ค่อยโลภเลย
เราไม่วิ่งแยกดีกว่า
กี่ตัวแล้วคุณส้มคุณส้มได้กี่ตัวแล้ว คุณส้ม
สามค่ะได้สามตัว
อ้าวบอทเมื่อกี้ไม่ได้เหรออ๋อได้ตัวดึงใช่ไหม
ไม่ได้ ไม่ไม่ไม่เพื่อนยิงล้มไป
อ๋อ ไม่บาปแต่ทำร้ายจิตใจ คืนนี้เราฝัน
<laughs> ขอโทษ
ฝันฝันไม่ดีแน่วันนี้คืนนี้กู เฮ้ยคุณส้มไม่รู้ไม่รู้สึกผิด
มาเข้าฝันแน่ๆเลย
สักพักเปิดเปิด stream มา มาด่า
อ่ารู้สึกผิดเลย
เฮ้ยผมรับผิดเองไม่ต้องรู้สึกผิดหรอก เพราะผมเป็นคนสั่งเว้ยคนสั่งแม่งบาปกว่าอีก แต่ผมพูดให้เลือกใช่ไหม พูด
ใช่คุณบอกคุณเลือกเอา
คุณเลือกเอาว่าจะทำหรือไม่ทำ
<laughs>
คือเสียงน่ารักด้วยอะสองคนนั้นน่ะโอ้โห
ใช่เอ้ยผู้ชายอีกคนนึงผู้ชาย
ใช่เหรอทำไมเสียงเหมือนผู้หญิงเลยอ่ะ
ก็คนหนึ่งผู้หญิงคนหนึ่งผู้ชายอะค่ะ
อ๋อ เอาเหรอ จบแล้วยิงไปเถอะ
ใช่
งั้นยิงไปเลยยิงไปเลย <laughs> ไม่รู้สึกผิดแล้ว
เดี๋ยวนะ
เปลี่ยนเปลี่ยนเร็ววะเปลี่ยนเร็ววะ
โอ้ยน้ำตาไหล
แค่นี้ต้องชำระลงกระทะทองแดงแน่นอนเอ้ย เขาคงคิดว่าไหนบอกไม่ยิง
เหี้ย
<laughs> ผมโดนมาสองสามรอบแล้วไอ้คำว่าไม่ยิงเนี่ย <laughs> ผมเป็น
คุณหลอกดาว
ผมเป็นคนดีมาสองรอบสามรอบอะนะ วันนี้ขอชัวร์บ้างนะ
ใครจะเอายาน้ำบอก
ลบล้างความผิดไม่ได้หรอกครับคุณส้มฆ่าไปสองตัวแล้ว
โอ้ my god
เฮ้ยคุณจะอย่าตอกย้ำคุณส้มอย่าตอกย้ำ
มันจะตอกย้
อย่าตอกย้ำเดี๋ยวคืนนี้นอนไม่หลับ อ๋อก็คือลบล้างความผิดโดยการให้ให้น้ำใช่ไหม
นี่ไง เอาเอาเอากระป๋องไหม
เอาครับผม
มีด้วยนะเอาเปล่า
เมื่อกี้ใครอยู่บนหลังคากับผมอะเบอร์หนึ่งด้วยใช่ไหมหรือเบอร์เบอร์สาม
ใช่
เบอร์เบอร์หนึ่งอยู่กับผมใช่ไหม
คุณเนี่ยผู้สมรู้ร่วมคิด คุณก็สมรู้ร่วมคิด
ถือว่าถือว่าเป็นพยานไม่ไม่ห้ามกันนะครับถือว่าเป็นพยาน
ใช่ถูกต้อง คุณมีความผิดเหมือนกัน
ใช่แล้ว โยนโยนผิดต้องผิดด้วยกัน เบอร์สามบอกอะไรกันวะไอ้พวกนี้ เบอร์สามไปไหมครับเบอร์สาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเลสนลงว่านี่ทั้งตี้อ่ะ
เฮ้ยไม่ลงไม่ลงเลสโซนมันไกล เราไม่ได้คนบาปขนาดนั้น
คนบาปทั้งนั้นเลยเนี่ย
เราไม่ได้ เราเป็นคนดีชัด
เราเราเพิ่งทำบาปไปนะ
ๆนั่นน่ะสิ เฮ้ยกรรมคงไม่ตามสนองเร็วขนาดนั้นหรอกเชื่อผมดิ
สักพักเดซโซนลงนี่ขำเลยนะคะ
สบาย
ขำแห้งเลยนะ
ผมว่าสองคนเมื่อกี้เขาคงแช่งผมแล้วแหละเขาคงแช่งอ่ะบอกเลย ครับแช่งอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยคนบาปไม่เอาเราจะไม่เป็นคนบาปเราจะไม่เป็นคนบาป แดงแจ๋เลย เราเป็นคนดี
ว่า เหมือนเขารู้ว่าเราทำบาปมา โอ๊ยตายแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเราไม่โดนหรอกเชื่อผมดิ แม้หลังคาจะเป็นรูก็ตามตรงเนี้ย ถ้าสมมติเราอยู่ใต้หลังคาแล้วโดนนี่คือบาปจริงอ่ะบาปหนาจะจัดเดี๋ยวผมว่าถ้าโดนอะ
โอ้อันนั้นก็เกินคุณ
<laughs>
อยากรู้ว่าบาปไม่บาปต้องลองยืนกลาง
ลองไปวัดปะล่ะ
กลางน้ำเลย
ลองไปวัดปะล่ะ ลองไปวัด
ได้ได้
แบบแบบยืนห่างๆกันอะแล้วใครใครโดนคือคนนั้นคือบาปจริงอะเอาเปล่า
ได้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  ได้ได้
เอาดิเนี่ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยตายแล้วข้างหลังโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เอาดิเอาดิ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ยเล่นด้วย
โอ๊ย
มามายืนคนละจุดคนละจุด
อย่านะ โอ๊ยโอ๊ยข้างๆเลยคุณ
ห้ามเหยียบห้ามเหยียบห้ามเหยียบนะครับ ทุกคนห้ามเหยียบ
โอ๊ย
เบอร์สี่บอกกูไม่เล่นด้วย
มันต้องมีคนไว้ชุบสักคนไงฮะ
มันต้องมีคนบาปสักคนน่ะ ถ้าผมโดนผมเลิกเล่นแล้วนะ
นี่ เห็นไหมล่ะ
เอ้ยคนดีรอด
เห็นไหมล่ะ
คนดีเออ
แสดงว่าเมื่อกี้เราทำเราไม่ผิด
เออเราไม่ผิดโอเคแปลว่าลืมลืมมันไปเมื่อกี้มันเป็นสิ่งที่ถูกต้อง
เราทำถูกแล้ว <laughs> โอเค
<laughs> แม่งเขาอ้างชัดๆเลย
มีใครเอาสโคปสี่ไหมคะ
ไม่เอาครับ
ไม่เอาครับ รับของโจรไม่เอาครับ
โอ้
โอ้ย
โห โอ้โหรู้โอ้โหตายแล้วโอ้โห
คือเมื่อกี้
นอนนอนห้องตายตรงนี้ได้ไหมเนี่ยโอ้โหคุณเจ็บมากอ่ะเดี๋ยวนะคุณอยู่ไหนเนี่ย ไหนไหนเราก็บาปแล้วคุณมาใกล้ๆหน่อยดิ
วิ่งหนีละผมไม่อยู่ละ
คือคุณสี่เอามาจากใครเมื่อกี้คุณสี่
ตอบเมื่อกี้
<laughs> ของโจรของแท้ของร้อนเลยคันนี้ <laughs> ของร้อนๆเลยเลยทีเดียว
รู้อ่ะ
<laughs> สวัสดีครับพลินพัฒน์
เนี่ย เอี้ยวซ้ายเอี้ยวขวาเลี้ยวหัวเฮ้ยข้างหน้าผมเลย
มีรถมาเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเกิดอะไรขึ้น What happened คนหรืออะไร
มีแฟร์กันครับบ้านนา
โอ้มันโอ้มันยิงอะไรขนาดนั้น
สองลูกพี่
<coughs> ช่วงลองของใครคือคนบาป
โหทำไมเขา ไม่มีหมวกสามอะค่ะ
ไม่รับของโจร
ไม่ใช่ของโจร
ไอ้อันนี้ของใหม่อันนี้ของใหม่
ปาระเบิดใส่ตัวเองแป๊บนึง ลาก่อนทุกคน
ส่งรู้ลมคิดครับ ยอกยอกยอก อยู่ไหน
<laughs> เรากินไก่พอกินไก่พอ
ผมอยู่
กินไก่พอทุกคน
กินเนาะผมกิน
กินไก่พอ
กินไก่พอทุกคนเฮ้ยขอโทษขอโทษลั่นลั่น
กินไก่เราต้องห้าคิวสิถึงจะได้พัน
อุ้ยห้าคิวเหรอโอเค
ข้าว
เดี๋ยวยิงเดี๋ยวเดี๋ยวยิงน็อก
ห้าห้า ได้ห้าแล้ว
ยิงน็อกให้เอาเปล่ายิงน็อกให้เราซ้ำได้ปะถือถือว่านับคิวปะ
เฮ้ยซ้ำ
<laughs>
ไม่ใช่คิว
เอ้ยสุดยอดเลย
แล้ว
โอ้โหเกินคน ยิงจากไหนวะไม่ไม่เห็นอะไรเลย
มาตรง airdrop เลย
ยิงเลยคุณส้มยิงเลยผมไม่ยิง ยิงเลยครับยิงเลยครับ ยิงน็อกยิงน็อกก็ได้แต่ผมซ้ำให้
ยิงลงคง ยิงลงโอ้ยมัน โอ้ยเกลือขอโทษ
ยิงรถมันให้ระเบิดไปเลย
ผมอยู่ใต้เนินอะไรไป
รถมัน รถมันคัน
อุ้ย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 ลง
อุ้ย
เอดับเบิล
อุ้ยคนป้า
คนผ่า หมวกสามเนี่ยโอ้โห กำลังนอนเล็งอยู่เลยอ่ะ
เจอหมวกสามในกันแน่
โอ้ตายแล้ว
คนจะยิง
รู้สึกวันนี้โดนสไนบ่อยมาก
ยาน้ำมีนะใครใครไม่มีบอก
เฮ้ยผม
ไม่เอาไม่รับโจรไม่เอา
โอ้ยังยังเดี๋ยวคุณ
เอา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 ยาน้ำเอายาน้ำเอายาน้ำ
วาย
ผมไปเปลี่ยนหมวกกันดีกว่าวะ
โอ้ย
โอ้มันยิงคุณแปดเหรอ อ๋อมันอยู่ในบ้านนี่ว่ะ ใช่
จะโดนเข้าหลังไหมนะ
ผมไปดูหลังกันละ เฮ้ยมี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 หลัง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 
อืม โอ้โหโอ้โห เรา เราวิ่งอย่างชิลอะ วิ่งเหมือนอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์เนี่ย
หมายถึงเราใช่ไหม
ใช่เนี่ยวิ่งชิลเลยเนี่ย ดีนะไม่โดนยิง เขาเห็นเราปะ
น่าจะเห็นแล้วเมื่อกี้ โหมุมยิงยากมากเลย โอ้บักเนินอีกอืม เขาต้องมีขาแน่เลยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยบนบนเขา
เกิน ใช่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 บนบนเขาบนเขา
บนเขา เอื้อเอื้อเอื้อโอ๊ะโอ๊ะโอ๊ะเจ็บแล้วโอ๊ะขอโทษโอ้โห
ไอคนนี้ใส่ไม่ดีแอบเลยโอ้โหเพียบเลยอ่ะบนเขาเพียบเลย <laughs> บอกเลยเฮ้ยมันยิงสู้กันอยู่เว้ยเขานุ่งกับเขานี้ คือเราอยู่ระหว่างกลางอ่ะเป็นแซนด์วิชอยู่ตอนเนี้ย เบอร์สามระวังนะบนเขา เขาหัวคุณเลย ยิงกันเข้าไปยิงกันเข้าไป ไอ้ยา
ข้างเฮ้ย
เราจะ เราจะเติมน้ำมันกลางท่ามกลางศัตรู โอ้โห เราควรจะเข้าวงไหมเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย แต่ไม่รู้จะเล่นไหนวะ
นี่ได้ไหมพี่
อยู่ในวงปะ
หลัง อยู่อยู่พี่อยู่
ตรงตรงตรงนี้อยู่นะ
วะ
แต่ตรงนี้ก็อยู่ได้ปะ
ตรงนี้ยังอยู่ได้ค่ะ
ไม่ได้
กลัวข้างบนเนตลงมาอย่างเดียว
แต่ แต่แม่งเสี่ยงว่ะ
ใช่ใช่
<coughs> คือด้านหลังเราก็มีไงระวัง วิบวับ วิบวับโดนฟง ไอ้ข้างบนมันต้องลงมามันอาจจะมันผมว่ามันอ้อมซ้ายไปแน่ ไอ้บ้านนั้นยังอยู่อีกเหรออ๋อ
เบอร์สามคุณเอาหมวกสามเราไปไหม
ไม่เอาเบอร์สามไม่เอาไม่รับของโจรเบอร์สาม
<laughs>
ได้ ได้
ได้เลย
เอ้ยมีคนวิ่งมีคนวิ่ง
เบอร์หนึ่ง ไหนตรงไหนอะ
ไปไหนแล้วอะ เดี๋ยวนะ จะตามฟังเมื่อกี้เนี่ยมันเห็นแวบๆตรงเนี้ย
หน้าตัวด้านหลังเมื่อกี้ ไอ้ข้างบนเดี๋ยวมันต้องลง
อ้าวชิบหายแล้ว
อะไรเพื่อนชิบหายแล้วคือ
คนบาป
อยู่ตรงผมหรือเปล่า
คนบาป
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ไหนวะไม่ผมไม่เห็นเลยมักหน่อยดิ ตอนนี้ผมตาตาถั่วมาก
เดี๋ยวเรา นั่นน่ะตรงนั้นเลยค่ะ
ตรงฟางเหรอเอาเห็นละ
ใช่ อยู่บนบ้านบ้านฟางนั่นแหละ โอ้กินแล้วนะ
มงกินแล้วนะลูกไม่วิ่งเหรอ
ดูสโมกก็พี่
มาตี้ฮัลโหล
อ๋อ
ตาย
เฮ้ยเราโดนเรายิงโดนหมดเลยอ่ะ โดนควันล้วน
<laughs> เอ้ยเราต้องเข้าห้องนู้นว่ะ
ๆเฮ้ยเราจะไปยังไงอะ
ต้องระวังไอ้บนเขาอ่ะ เอ่อต้องไปทิ่มหินสักที่หนึ่งอ่ะ ไปใครจะไปกับผมอ่ะ ใครอยากตายผมอ่ะ
ไป ไปไปไป
อุ้ยเชี่ยข้างบนยังอยู่โอ้โห
ยังอยู่ยังอยู่
ต้องรอมันลงไปก่อนอะต้องรอมันลงไปก่อนอะ เบอร์หนึ่งโดนใช่ไหม
อีกแป๊บนึง
มันลงมาสิโอ้โหไม่ลงมาเลย
ยังไงเขาก็ต้องลงเขาลงไม่ได้เราสู้
สามสิบวิอะ
เออเขาไม่ได้
สามสิบวิอะ มันไม่รู้มันมันคือมันไม่คิดจะลงกันใช่ไหมพวกนั้นอะ โผล่หัวมาโผล่หัวมา กินน้ำรอเลยนะ เบอร์สามจะไปด้วยป่ะครับ
อุ้ย
โอ้ยผมรอผมรอให้อยู่เดี๋ยวผมโดนเอาโดนเอาเลย
ค่ะ หาไม่ถึง
ไม่ไม่ไม่เป็นไรอุ้ยใครใครปาระเบิดอ่ะ
เราปลาขึ้นไปเองอ่ะมันไม่ถึง
มันไม่ถึงหรอกสูงเกิน ไปไปไป
อ๋อ
รถเร็วรถอย่าอืด อืมเราพร้อมตายเต็มที่แล้ว น้ำมันหมดปะเนี่ย
เอาเอารถไปโล่
เอารถบังเอารถบังตรงนี้ตรงนี้
อย่า
เอารถบังฝั่งนี้ เพราะมันอยู่ข้างบนเพราะมันอยู่ข้างบนมันต้องลงมา ลงมาแล้วลงมาแล้ว
โอ้ยสมมติลงมา
มันกระโดดลงมาโอ้โหมึงกระโดดยังมึงจะฆ่าตัวตายเหรอฮะ ตายซะนี่แน่
เออตายแล้ว
คิดสั้นไม่ดีนะลูก
หายแล้วยาหมดกูสวยแล้ว
ไหนเพื่อนตรงไหน
อุ้ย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 โอ้โห โดนอีกทีมเอ้ยมก
คุณ
มกมกหน่อยมกหน่อยยิงขู่หน่อยเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งยิงขู่หน่อย
สมองอยู่สมองอยู่สมองอยู่ ใจเย็นใจเย็น มามาข้างหลังหน่อย
เบอร์หนึ่งมาเอายาผมมาเอายาผมเบอร์หนึ่งนี่ตรงนี้ตรงนี้
โอ้เรามียามามามาเอา
เบอร์หนึ่งมาเอายา
ยาเร็วยาเรามีเยอะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยทำไมกดผิด
เป็นยา
มันอยู่ตรงไหนอะครับบ้านเหรอ
Watch out!
อ๋อสโมกหาย ในบ้านเหรอครับ
ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำ
นี่อีกสองตัวมันอยู่ในบ้านใช่ไหมอีกสองตัว
อุ้ยเขาเขาสโมกออกอ่ะ
เราอยู่ในวงอยู่นะ
เฮ้ย สโมกหมดแล้ว
ระเบิดไป มันอยู่นอกวงใช่ปะ
น่าจะค่ะวงกินอยู่ เฮ้ย
ลุย ตัวนึงอยู่ไหน เอ้าข้างบนเหรอ ไหนวะ
ไม่ออกอ่ะ
ในบ้าน หรือเปล่า
อยู่ในบ้านเหรอ
ไม่รู้นะ นั่นไง
อ๋อไม่ใช่เลย
เย็ดกินไก่ <laughs>
ส้มเร็งทิปเซนต์ห้าร้อยสตาร์แก่ความบาปที่ทำร่วมกันมา
ฮะ ห้าร้อยสตาร์โอ้ขอบคุณ <laughs>
ในชุดที่สมบูรณ์
เฮ้ยใช่เหรอ เราเราเราทำบาปร่วมกันมาจริงเหรอ
นี่ไง สองคนนั้นไง
<laughs> อะไรนะผมลืมไปแล้ว <laughs> ผมรู้สึกผมลืม